สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ใครว่างมาเช็คพลังงานกัน มาดูว่าแรนดอมนี้ตรงกับท่านหรือเปล่านะ ลองมาฟังมาชมกันได้นะคะ ก็ดูจากพลังงานแล้วนะ จะเป็นพลังงานของความรักที่อาจจะเจออุปสรรคนะ บางคนอาจจะไปต่อกันไม่ได้นะ อาจจะมันเป็นความรู้สึกที่หนักหนาที่เกินจะเยียวยา เกินที่จะไปต่อกันได้นะ บางคนก็อาจจะหยุดพักความรักความสัมพันธ์ไว้ บางคนก็ชักจะไม่แน่ใจกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่พบเจอนะคะ มันจะมีการหยุดชะงัก ทำให้คุณหยุดชะงักความรู้สึกแล้วก็มีการตัดสินใจกันเกิดขึ้นนะ บางคนก็พยายามแล้วฝืน ยิ่งฝืนยิ่งเจ็บปวดทรมาน บางคนก็จบแล้วเจ็บไปแล้ว เจ็บมากด้วยนะ มันเป็นความรู้สึกเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นนะ มาดูว่าตรงกับคุณหรือเปล่านะคะ ก็ดูเหมือนว่าบางคนก็ความรักได้หลุดมือไปแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาก็ตามที่ปล่อยมือกันไปนะ แต่ยังมีความคิดถึงกันอยู่ ยังมีความเสียดายอาลัยอาวรณ์ความรัก ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ทั้งๆที่เขาก็เดินหันหลังไปจากกันและกันไปจากคุณแล้วนะ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็สลับพลังงานกันเอาเองนะคะ ก็มันเป็นชะตาที่ฟ้าลิขิตมานะ อะไรที่มันไม่ใช่ มันก็จะจบสิ้นกันไปนะ ถ้าอะไรที่ใช่ ถึงแม้ว่าจะไม่เคยเจอกันเลย หรือเคยมีอุปสรรคมากั้นขวางให้คุณกับเขาไปต่อกันไม่ได้ มันก็จะมีการที่ฝ่าฟันมาหากันและกันจนถึงที่สุดนั่นแหละนะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่ในสถานะไหน มันจะมีพลังงานของการที่คุณจะรู้สึกว่าคุณจะดูแลเอาใจใส่ตัวเองแบบมุ่งมั่นในเรื่องของชีวิตในอนาคตมากกว่าแล้วนะ ไม่ว่าคุณจะเจอมาหรือจะเจ็บมาแล้ว หรือตอนนี้ยังเจ็บอยู่ก็ตามนะ แต่ดูเหมือนว่าคุณจะดูแลอนาคตเอาใจใส่ในเรื่องของการงาน แล้วก็เอาใจใส่ในเรื่องของชีวิตของคุณมากขึ้นนะ แต่รอคอยไหม บางคนก็รอคอยนะ รอคอยความจริงใจ รอคอยคนที่จะเข้ามาให้ความรักความจริงใจ ความสำคัญกับตัวเองนะ รอคอยอยู่แหละ รอคอยให้คนมาเติมเต็มความรู้สึกดีๆ ที่จะมีความรัก ที่จะมีความมั่นคงต่อกันนะคะ แล้วเหมือนกับว่าเจอไหมมีไหมมันจะมีคนเข้ามานะ คนคนนั้นอาจจะมาจากที่อื่นนะ เดินทางมาเจอกัน รู้สึกว่าจะถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจก็น่าจะเก่งพอสมควรนะ เอาแบบมีประสบการณ์ชีวิตนะ ที่ผาดโผนเดินทางเก่ง ไม่ว่าจะ เดินทางในธุรกิจออนไลน์นะคะ การสื่อสารออนไลน์หรือการเดินทางจริงๆก็ตามนะคะ เขาคนนั้นน่าจะเป็นคนที่ท่องเที่ยวเดินทางมาเยอะนะ ก็ใช้ชีวิตแบบสมบุกสมบันมาพอสมควร มีประสบการณ์เยอะมากพอสมควรนะ อาจจะผ่านอุปสรรคมาเยอะด้วยนะ ก็เลยทำให้ชีวิตเขาแกร่งขึ้นมากมายเลยแหละนะ เป็นคนที่เจออุปสรรคมาเยอะเช่นกัน แต่ตอนนี้เขาก็พอตัวละนะ มีประสบการณ์ในการแก้ไขต่างๆนานาได้เก่งละ ก็นั่นแหละ คนคนนี้อาจจะมีความเก่ง มีความรู้มากมายหลายๆอย่างนะ บางคนอาจจะเรียนรู้ไวหรือชอบศึกษาค้นคว้าก็ได้นะคะ เป็นไปได้ แล้วที่สำคัญชอบช่วยเหลือชอบใจดีนะ เป็นคนดีแหละ คนใจดีแต่เคยโดนเอาเปรียบมาแล้วก็เป็นไปได้นะ ก็คือต้องแกร่งขึ้นนะ ใจดีมากไม่ดี ใจดีกับคนไม่ดีก็เสียเปรียบนะ ก็ต้องดูด้วยว่าควรจะใจดีกับใครได้บ้างนะคะ นั่นแหละ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเขาไม่ได้เจอคุณนะ หรือถ้าเขาแบบเจออุปสรรคหรือการงานหรือคนที่เอาเปรียบเขา เขาก็มีความดุดัน มีความเกรี้ยวกราดนะ แล้วก็บางคนอาจจะดูดุดุดูห้าวๆดูแบบแกร่งๆพอสมควร แต่พอมาอยู่กับความรักมาอยู่กับคนรัก เขาจะมีความรู้สึกอ่อนหวานขึ้นมาได้เลยนะ คนคนนี้ที่จริงเขาก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือใจบุญนั่นแหละ แต่เขาเจออุปสรรคมาเยอะไงเขาก็ต้องมีความแกร่งบ้างนะ เพราะว่าใจอ่อนใจดีกับคนที่คิดร้ายก็ไม่ดีหรอกเนาะ เพราะคนเข้ามาบางทีเห็นเราดีด้วย ใจดีชอบช่วยเหลือก็นั่นแหละ ก็เป็นพวกที่เอาเปรียบเราซะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีความแกร่งบ้างเป็นบางทีนะคะ นั่นแหละก็อยู่ที่สถานะว่าเราจะเจอใครเข้ามานะคะ ก็พลังงานที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็เป็นไปได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ที่เข้ามาฟัง ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชาย คุณอาจจะเจอผู้หญิงที่เก่งที่ทำงานเก่ง แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะนะ กล้าตัดสินใจกล้าทำอะไรที่เทียบเท่ากับผู้ชายได้เลย อาจจะเป็นผู้นำอาจจะมีความเก่งนะในเรื่องของการตัดสินใจ แล้วก็ตัดสินใจปัญหาได้อย่างเฉียบขาด แล้วก็มีความเก่งเรียนรู้หลายๆด้านนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะเจอผู้ชายที่ลักษณะประมาณนี้เข้ามานะคะ ดูๆแล้วเขาก็ต้องการความรักที่มีความจริงใจเข้ามาเช่นกันนะ ก็รอคอยแหละ คนนี้ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบสเปะสปะมากมายในเรื่องราวของความรัก แต่เหมือนกับว่าถ้าเคยเจ็บก็เจ็บหนักมาแล้วนะ น่าจะครั้งเดียวนั่นแหละนะที่ ความรักที่ทำให้เขาได้เจ็บแค่ครั้งเดียวนอกนั้นเขาก็ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบสเปะสปะฟุ่มเฟือยในเรื่องของความรัก แต่ส่วนใหญ่จะแก้ไขหรือหาความรู้ในเรื่องของการงานมากกว่า เขาจะมีประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหาตัดสินใจในเรื่องงานนี้เขาจะเก่งมากๆ แต่ความรักอาจจะไม่เก่งเท่าไหร่นะ แต่แล้วก็คือมีความจริงใจนั่นเอง อยากเจอความรักที่มีความจริงใจ เป็นคนที่เขารู้สึกดีด้วย แล้วก็คนคนนั้นก็รู้สึกรักเขาด้วยนะ ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ ไม่ใช่ว่าใครสักคนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลือกนะ แต่เลือกเอาสิ่งที่ดีนั่นแหละ เพราะชีวิตเขาก็รู้สึกว่าเขาเลือกได้นะ ชีวิตเขามีหน้าที่การงานที่มั่นคงอยู่นะ แล้วมันถึงเวลาแล้วที่พวกคุณหรือความรักจะได้มาพบกันสักทีนะสำหรับคนที่ความจริงใจ ที่เป็นคนจริงใจและรอความจริงใจนะคะ ก็นั่นแหละ บทเรียนของชีวิตที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ ก็อย่าเอาไปคิด อย่าเอาไปเก็บไว้นะคะ ในความรู้สึกก็ขอให้ปล่อยไป ไม่งั้นคุณจะไม่ได้ให้โอกาสคนใหม่เข้ามานะ ก็มันจะเป็นช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงแหละ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีข่าวดีเข้ามาด้วยนะคะ ก็คือว่านี่แหละคุณจะได้เจอความรักที่เขาจริงใจน่ะนะ ดูบุคลิกภายนอกข้างนอกเขาอะอาจจะดูเฉยๆ นิ่งๆ ไม่ค่อยหวานนะคะ ถ้าในเรื่องของการงาน ถ้ามีการเป็นหัวหน้างานหรือคุมลูกน้องหรือออกคำสั่งให้เขาจะมีความแข็งแกร่งนะ มีลูกน้องบริวารจะมีความแบบเกรงใจเขาเยอะนะคะ แต่เวลาอยู่กับคนรักหรือมีความรักอ่ะเขาก็จะอ่อนหวานมุ้งมิ้งอยู่แหละนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนเจ้าชู้นะ เหมือนกับว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา ไม่ว่าคุณหรือเขานี่แหละที่เจออุปสรรคมานะ ก็ได้ฝ่าฟันและผ่านมาแล้ว ถึงจะมาเจอกัน ถึงจะมาเจอกับคุณนะ แล้วมันจะเป็นความรู้สึกที่เจอกันแล้ว มันมีความรู้สึกที่ถูกใจประทับใจกันและกันนะ ไม่ว่าคุณหรือเขาที่เจอกันแล้ว เขาจะรู้สึกว่าแบบทำไมประทับใจคนนี้จังเลย มันแตกต่างจากคนอื่นๆที่เขาเจอมา แล้วมันก็เป็นความคิดในสมองในจิตใจของเขานะว่าทำไมเขาคิดถึงแต่คนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นคุณนั่นแหละ แล้วเหมือนกับถ้าเขาเป็นผู้ชายก็อาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่น่าค้นหาแบบมันดู มีเสน่ห์ยังไงบอกไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยน่าดึงดูดเขาให้เขา มีความลุ่มหลง มีความรู้สึกดีๆ ทั้งๆที่เขาก็ไม่ค่อยที่จะได้เจอความรู้สึกแบบนี้กับใคร ไม่ค่อยจะเกิดความรู้สึกแบบนี้กับใครนะคะ ก็คือมันจะเป็น พลังงานแบบนี้เกิดขึ้น ก็มันจะมีความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้นได้นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะเจอผู้หญิงที่น่า เสน่หาน่าลุ่มหลง แบบมันมีความรู้สึกอะไรแปลกๆที่ดึงให้คุณไป เป็นจุดสนใจอะดึงให้รู้สึกว่าเขาเป็นจุดสนใจ แล้วก็ดึงให้คุณมีความรู้สึกเสน่หานะ มันจะมีความรู้สึกอย่างนี้ แล้วถ้าคุณเป็น ผู้หญิง คุณก็จะเจอผู้ชายที่คุณรู้สึกว่า ประทับใจอาจจะเป็นสเปคคุณก็ได้ แบบว่าทำไมมันดูดีดูเด่นในสายตาของคุณ แล้วก็มันจะดึงความรู้สึกให้คุณ คิดถึงเขาแบบแปลกๆ บางทีก็ไม่ได้คิดแบบว่า เสน่หาก็หรอกแต่มันจะมีความประทับใจและทำให้คุณไม่ลืมเขาอะไม่รู้เป็นความรู้สึกแบบไหนนะ ถ้าคุณเจอคุณอาจจะรับรู้ได้ บางทีก็ไม่ได้คิดในเรื่องของ18 บวกหรอกนะ มันก็เป็นความรู้สึกประทับใจในเรื่องอื่นๆ ด้านอื่นๆ ไม่ว่าเขาจะเป็นสุภาพบุรุษ take care เอาใจใส่ หรือว่าทำให้คุณประทับใจในเรื่องไหนก็ตามนะ มันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นใน ความรู้สึกของคุณนะ เขาก็เช่นกันนะ แล้วจะบอกว่าพลังงานนี้มันจะเติบโต ในความรู้สึกในหัวใจของกันและกันโดยที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นความรู้สึกดี เป็นความเสน่หาเป็นความรักที่เกิดขึ้นนะ เพราะว่าบางทีก็ไม่ได้แบบตั้งใจที่จะมาเจอกันแล้วก็มารัก แต่ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เจอ แล้วความรู้สึกแบบนี้มันจะเกิดขึ้นนะ ซึ่งมันก็จะทำให้ ตัวคุณความรู้สึกของคุณและเขามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ก็อยากจะพบเจอกันเกิดขึ้นนะ เรื่องราวอะไรต่างๆ นานามันจะมีความรู้สึกให้คิดถึงกันจิตใจวาวุ่นถึงกันนะ เป็นอะไรที่บอกไม่ถูกนะ อยากจะมาพบเจอกัน อยากจะเจอหน้ากันนะ ก็ รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ คุณสัมผัสได้ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเคยเจอกันในอดีตชาติก็เป็นได้นะ หรือคนคนนั้นอาจจะเคยรู้จักเคยเจอกับคุณมาแล้วก็ตามนะ มันจะเป็นความรู้สึกที่ คิดถึงกันเกิดขึ้นนะช่วงเวลา ต่อจากนี้นะ เป็นความรู้สึกที่คุณ หากห้ามใจไม่ได้ แล้วไม่ได้แบบบังคับมันด้วยว่าจะต้องคิดถึงหรือไม่ให้คิดถึงนะ มันเป็นความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมา ถ้าใครตรงกับแรนดอมตรงกับพลังงาน คุณจะรับรู้พลังงานนี้ได้นะคะ ใครตรงก็คอมเมนต์ได้เลยนะ ถ้าเป็นผู้หญิงคุณเป็นผู้หญิง หรือเขาเป็นผู้หญิง มันจะมีการที่ใจจดใจจ่อ แล้วก็มีความคิดถึงคุณแบบบอกไม่ถูกนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะคิดถึงเขาเช่นกัน คิดถึงแบบบางทีก็ถ้าติดต่อกันเรื่องงานก็คิดถึงอยากคุย อยากเจอหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะ นั่นแหละ ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาก็เหมือนกับว่าเขาเริ่มจะชอบคุณละ มีความมั่นคงมั่นใจที่คิดจะจีบละ คิดว่ารู้สึกดีอ่ะคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย เจอหน้าแล้วรู้สึกดีจังเลย อยากคิดจะสานสัมพันธ์ อยากจะเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาเจอนะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็จะคิดที่จะจีบเขาคิดที่รู้ตัวเองแหละ รู้ใจตัวเองแหละว่า รู้สึกดี อยากจะคุยต่อ อยากจะสานสัมพันธ์นะ หรือไม่ว่าฝ่ายใดถ้าเป็นฝ่ายผู้หญิงอาจจะมีความประทับใจในตัวของฝ่ายชายได้ว่ารู้สึกว่าเขาเอาใจใส่เขา take care ดี เขามีความเป็นสุภาพบุรุษนะทำให้คุณประทับใจอะไรเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าจะมีบุคลิกที่ทำให้คุณตรึงใจอะไรอย่างเงี้ยแบบมีเสน่ห์เย้ายวนใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ผู้หญิงก็มองแบบนี้ได้นะ <laughs> ก็คือแต่ผู้ชายรู้สึกแล้วว่าอยากจะได้คนนี้เป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยคิดออกมาเลยนะทั้งที่อาจจะเพิ่งจะเจอกันได้ไม่กี่ครั้งก็ตามนะเขารู้สึกว่าเขาประทับใจอีกฝ่ายหนึ่งก็มีการที่ประทับใจกันมากๆเกิดขึ้นแล้วก็อยากจะสานสัมพันธ์โดยเฉพาะฝ่ายชายนะเหมือนกับพลังงานเขาจะสานสัมพันธ์ขึ้นมา ก็อยากจะพูดคุยให้คบกันไปต่อนะเรียนรู้กันไปอะไรเงี้ยรู้สึกว่าจะมีความมั่นคงมั่นใจว่าฝ่ายหญิงอาจจะเป็นแฟนเขาเป็นเนื้อคู่เขาหรือเขามั่นใจว่าจะต้องจีบให้ได้จีบให้สำเร็จอย่างเงี้ยจะได้เป็นแฟนให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีความมั่นใจแบบนี้เกิดขึ้นนะเพราะเขาก็มั่นใจในฐานะความเป็นอยู่การงานของเขาเช่นกันว่าอาจจะไม่น้อยหน้าใครอะไรประมาณนั้นนะคะ คิดว่าจะจีบคนนี้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คิดดูแล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจแล้ว มั่นใจกับคนคนนี้นะ ถ้าฝ่ายชายเขาจะมีความมั่นใจแล้วก็อยากเอาชนะอยากจีบให้สำเร็จเพราะรู้สึกว่ามันจะเป็นความรักแล้วก็ เขาก็ คอยดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีเช่นกันแล้วเหมือนกับว่า คนคนนี้อาจจะครองโสดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะที่เขาไม่ได้สนใจใครหรือเขาอยู่คนเดียวเขาอะก็คือ อาจจะไม่สนใจในเรื่องของความรักเพราะว่าที่บอกมาแล้วก็คืออาจจะเจอความรักแย่ๆมาแล้วนะไม่ว่าฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขานี่แหละเป็นความรักที่ เจ็บสุดๆแหละนะ น่าจะฝังใจเขาอยู่นะคะก็นั่นแหละไม่คุณกับเขานี่แหละที่เจอความรักที่พังมาแล้วที่มันจบมาแล้วเจ็บมากเลยเจ็บปวดมากเลยนะ ก็อยากจะเริ่มต้นใหม่เพราะว่าความรู้สึกแบบนั้นมันได้จบทิ้งไปแล้วมันไม่ได้หลงเหลือในความรู้สึกของเขาอีกแล้ว ก็รู้สึกว่าเป็นสถานะโสดมาครองโสดมาก็ ระยะยาวนานอยู่นะน่าจะเป็นปีแหละนะที่ว่าโสดอะ บางคนก็หลายปีเลยนะ ก็รู้สึกว่าพบกับคุณครั้งนี้มันทำให้ใจเขากระชุ่มกระชวยขึ้นมีความรู้สึกดีๆที่จะเริ่มต้นใหม่มีความรู้สึกที่อยากจะมีความรักเกิดขึ้นแม้ในช่วงที่ผ่านมาจะไม่มีใครทำให้เขารู้สึกแบบนี้ก็ตามนะคะก็อยากจะมีความรักดีๆเหมือนกับตอนแรกๆเหมือนจะเข็ดแต่ตอนนี้อยากจะเริ่มต้นใหม่ไม่เข็ดอะไรอย่างเงี้ยที่มาเจอคุณนะพร้อมที่จะ เจอกับความรักนะก็อาจจะคิดว่าจะเจ็บไหมคิดอยู่แต่ก็กล้าที่จะเสี่ยงนะกล้าที่จะยอมรับผลนะว่า อยากเสี่ยงอ่ะอยากลองถึงแม้จะเจ็บก็อาจจะอยากลองหรือเขาอาจจะมั่นใจก็ได้ว่าคุณไม่ทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจคุณเป็นคนที่ดีหรือเขามั่นใจว่าเขาจะอยู่กับคุณอะไรเงี้ยเขาเป็นความที่มั่นใจในฝ่ายของเขาหรือว่าทั้งสองฝ่ายก็เป็นได้นะ และดูเหมือนว่ามีไฟได้ไฟหนึ่งน่ะน่าจะเป็นฝ่ายผู้ชายหรือเปล่าฝ่ายเขาหรือเปล่าว่าเหมือนเขาเจอคนที่เขารอคอยแล้วเหมือนเจอคนที่ใช่แล้วนะเขามีความมั่นอกมั่นใจมากว่า คุณน่ะเป็นคนที่เขารอคอยเป็นคนที่เขา ใฝ่ฝันหรือเป็นเนื้อคู่ของเขานั่นแหละเขามีความมั่นใจนะแล้วก็พร้อมที่จะ มีความรักพร้อมที่จะเปิดใจใช้ชีวิตคู่กับคุณนะ นั่นแหละมันก็จะเป็นความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นมานะคะ อยากจะยื่นความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะถึงแม้ว่าอาจจะเจอเรื่องแย่ๆมาแล้วแต่รู้สึกว่าเขาได้ลืมหมดแล้วและเขาคิดว่า สิ่งที่ เขาจะปฏิบัติกับคุณนั้นเขาจะเติมเต็มความรู้สึก เอาใจใส่ดูแลคุณเป็นอย่างดีนะ เขารู้สึกว่าเขาจะทำ หน้าที่ของคนรักให้ดีที่สุดถ้าเขาได้เข้ามาดูแลคุณ หรือว่าคุณเปิดโอกาสให้เขาเป็นคนรักหรือคนที่จะเข้ามาดูแลคุณนะเขาจะทำให้แบบไม่ขาดตกบกพร่องก็อาจจะมีอดีตไว้แล้วนะอาจจะทำได้ดีขึ้นกว่าครั้งก่อนๆนะครั้งก่อนๆก็ไม่แน่ใจว่าใครผิดใครถูกที่จบกันไปนะคะ ส่วนคุณก็ เหมือนกับว่าแรกๆคุณก็เข็ดเหมือนกันกับความรู้สึกเพราะว่าอาจจะเจอความรู้สึกที่ไม่ชัดเจนหรืออะไรมาก็คือคุณก็ตัดจบไปแล้ว แล้วก็ไม่อยากจะเจอคนที่แบบ มี เหมือนกับว่าไม่ยอมจบไม่ยอม เหมือนไม่เด็ดขาดหรือว่า ไม่ชัดเจนกับคุณนะก็ถ้าเขาเป็นคนที่ คุณคิดไว้ว่าถ้า ยังมีคบกับคนอื่นคุยกับคนอื่นอยู่คุณก็ตัดจบเช่นกันถ้ายังไม่พร้อมที่จะเป็น คนที่มีความมั่นคงอะไรประมาณนั้นนะคุณก็มีเหตุผลหรือมีความมั่นใจมีความเด็ดเดี่ยวอยู่ในใจเช่นกันเพราะว่า คุณก็เด็ดขาดพอสมควรนะ เพราะว่ามันเคยมีเรื่องราวที่ มันได้จบกันไปแล้วนะคะในเรื่องของการตัดจบของความสัมพันธ์กันและกันนี่แหละไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายใครนะคะที่มีการตัดจบมาแล้ว และแล้วก็เหมือนกับว่าคุณก็ทั้งสองอ่ะก็น่าจะเริ่มต้นคุยกันนะคะมองหาอนาคตร่วมกันแล้วก็ลองศึกษาดูใจกันไปก่อนว่า มันจะเป็นไปในทิศทางใดมันจะ เป็นไปดังทิศทางที่เขาคิดมาไว้ไหมว่าเป็นคู่กันอยู่กันไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะไม่ใช่เขาคิดเองแล้วถ้าคุณไม่เห็นด้วยไม่ลงมือร่วมมือกับ เขาอะไรเงี้ยว่าจะคบกันมันก็เป็นไปไม่ได้ก็เข้ามาคุยกันนะแล้วมันก็จะเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นในเรื่องราวของความดีงามถ้าคุณทั้งสองเห็นด้วยนะ แล้วก็เป็นคู่กันมันก็ จะ ไปกันได้ไปกันรอดอยู่นะ แต่ว่า เรามาดูกันต่อว่ามันจะเป็นไปในทิศทางใด มันก็จะมีสิ่งเข้ามาให้คุณได้ เลือกแหละบางคนก็ยังเจ็บกับความรักอยู่บางคนความรักที่ นิ่งๆไปแล้วอะไรเงี้ยคุณไม่อยากจะเลือกกับคนที่ เหมือนกับว่ายังไม่แน่ใจ ถ้าจะคบกันไปก็อย่ามาล้ำเส้นกันอะไรประมาณนั้นนะ ก็คือแบบศึกษากันไปก่อน บางคนก็ไปเรื่อยๆก่อน แต่ถ้าเป็นคนที่รู้จักกันแล้วก็น่าจะไปต่อกันได้ง่ายนะคะ ถ้าเป็นความรู้สึกแบบนั้น เพราะเหมือนกับว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละ ยังกลัวอยู่ว่ามันจะเป็นความรักที่ไปต่อกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับยังกลัวอยู่ ยังกลัวความผิดหวังอยู่ ยังกลัวความที่จะสูญเสียกันอยู่นะคะ แต่ก็ยังก็มีความเชื่อมั่นให้โอกาสกันและกันเกิดขึ้นเนาะ เรามาดูไพ่ข้อความของนางฟ้าหน่อยนะคะ ไพ่ข้อความบอกว่าจะมีความสุขที่มันจะเปลี่ยนแปลง แสดงว่าก็น่าจะเป็นความรักที่คุณอาจจะเปิดใจให้ได้นะคะ ความรักครั้งนี้ที่จะเข้ามา ถ้ามีพลังงานที่ตรงนะ ก็มันจะเปลี่ยนแปลงเป็นความรักที่ความรู้สึกที่มีความสุขมากขึ้นนะคะ ก็น่าจะเป็นข่าวดีเข้ามานะ แล้วก็จะเป็นข่าวดีที่พูดมาทั้งหมดนี้มันก็กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตใกล้ๆนี้ด้วยนะ ไม่ได้ยาวไกลเลยนะคะ ก็รอดูนะ ถ้าใครตรงก็มาคอมเมนต์ให้แม่หมอด้วยว่าเจอแล้วเป็นพลังงานเป็นเจ้าของพลังงานนี้เองอะไรอย่างนี้นะ ก็มันเป็นเวลาที่ดีสำหรับคุณที่คุณจะได้รับความสุขสบายใจนะ แสดงว่าเป็นคู่กันแล้วใครที่เจอนะ แสดงว่ามันมีแต่สิ่งดีๆ มันมีแต่ความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นนะ แล้วก็อยู่ที่คุณพร้อมที่จะเจอหรือยังนะคะ ถ้าคุณยังไม่พร้อม ที่จะเปิดใจก็ลองเชื่อมั่นนะ ลองดูลองศึกษากันดูก่อนก็ได้นะคะ นั่นแหละ เพราะว่าความสุขสบายใจมันก็กำลังจะเกิดขึ้นนะ ถ้าเป็นคู่แท้มันจะมีสัญญาณให้คุณรับรู้และคุณจะมีความสบายใจเกิดขึ้นนะคะ ก็ลองดูนะ ว่าจะใช่พลังงานของคุณไหม ถ้าคุณเชื่อมั่นและศรัทธา ถ้ามีพลังงานที่ตรงกันนะ น้อมรับเลยค่ะ พลังงานนี้ก็คือคนที่คุณจะเจอก็คือเขาจะมาสร้างความสบายใจให้คุณมาเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี แล้วที่สำคัญเขาก็มีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะอยู่กับคุณ แล้วก็ไม่ไปไหนเป็นความรักที่แท้จริงที่ตามหากันจนเจอนะคะ มาเจอกันแล้วตามหากันจนเจอไม่ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่รู้จักกันมาหรือเปล่านะ ก็นั่นแหละเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเจอคู่แท้จะเจอความรักดีๆ ที่มีความจริงใจให้กันแล้วนะคะ ก็ขอให้เจอไวๆนะคะ ขอให้มีความสุขสมหวังเกิดขึ้นนะ ก็ถ้าใครเจอแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ เป็นความสุขที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ไปในทิศทางที่ดี แล้วก็จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ เขาจะเดินทางเข้ามาหามาพบเจอกับคุณนะ ยังไงก็ขอให้มีความสุขสมหวังกันทุกคนทุกท่านนะคะ ก็เปิดใจรอ ใครที่รอคอยขอให้สมหวังกับคนที่จะเข้ามานะคะ ก็แรนดอมนี้แม่หมอขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ